อ๋ออ๋ออ๋อมีใครอยู่ไหมครับ ฮัลโหล คือผมหลงทางครับผมโอ้ฮะประตูโอ้ประตูล็อกอะอยู่ดีๆก็ล็อกเฉยเลยอะทำไงดีอะออกไม่ได้อะโอ้ยแล้วที่นี่มีใครอยู่หรือเปล่าเนี่ยดูบ้านหลังนี้ดิเหมือนว่าจะหลังๆยังไงก็ไม่รู้ฮัลโหล สวัสดีครับผมหลงทางครับผมโอ้ยเรียกกี่ทีกี่ทีก็ไม่มีใครตอบเลย ลองดูห้องนี้ดิชวบสวัสดีครับว้าย เฮ้ยเป็นตัวอะไรอ่ะเรามาเล่นกันเถอะว้ายก็อยากเล่นกับตัวเองล่ะโอ้ยนี่ไม่มีคนแต่มีผีอยู่ว้ายทำไงดีทำไงดีเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่เอาล่ะโอ้เราเจอกุญแจฮ่าเราได้กุญแจมาแล้วโอ้ยที่นี่มีผีไม่มีคนครับท่านผู้ชมแล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะโอ้เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ อันนี้มันมีสมุดบันทึกอะไรก็ไม่รู้ครับเขาบอกว่าให้เราหาทั้งหมดแปดเล่มแล้วเราหาแล้วเราจะได้อะไรว้ายตัวอะไรโผล่มาหน้าแก่แก่ชวบมีไหมไม่มีโอ้ยเราตาฝาดไปเหรอเนี่ยโอ้นี่ไงกุญแจ เอาล่ะเมื่อกี้นี้เราเจอผีหน้าคล้ายๆกับ ผีอะไรสักอย่างหนึ่งท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าเออคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนอ๋อใช่สเลนิน่าสวัสดีเรามาเล่นกันเถอะเรื่องอะไรล่ะโอ้ยชวนเราเล่นด้วยโอ้ยนั่นมันคือผีสเลนิน่าครับผมเอาไงดีล่ะทีเนี้ยโอ้เราเจอสมุดอีกเล่มหนึ่งแล้วรู้สึกว่าผีผู้หญิงมันหายตัวได้ด้วยอะเหรอ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาล่ะเราเราได้กุญแจมาแล้วงานนี้เราเปิดประตูออกไปจากที่นี่ดีกว่าอ้าวเฮ้ยล็อกซะงั้นทำไงดีอะแล้วนี่ตัวอะไรอะโอ้ไม่สามารถเปิดได้ต้องหากุญแจงั้นเหรอ เอาล่ะครับตอนนี้เราติดอยู่ในบ้านร้างแห่งหนึ่งซึ่งบ้านหลังนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยไขปริศนาหาความลับของบ้านหลังนี้และก็หาทางออกไปจากที่นี่ครับผมและเราก็ได้สมุดมาอีกเล่มหนึ่งแล้วเหรอมีใครหรือเปล่าถ้าเป็นคนส่งเสียงหน่อยครับแต่ถ้าเป็นผีไม่ต้องส่งเสียงมานะครับโอ้มีห้องใต้ดินด้วยโอ้ตรงห้องใต้ดินมันล็อกอะเราต้องไปหาทางอื่นแล้วล่ะ เอาล่ะเราเราจะไปทางไหนอะโอ้ยที่นี่ทำไมดูใหญ่โตจังเลยเฮ้ยมีนี่ด้วยกุญแจฮ่าได้มาอีกดอกหนึ่งแล้วโอเคแล้วเราก็ไปต่ออึดห้องนี้มีอะไรป่ะมีผีป่ะโอ้ไม่มีแต่ได้ยินเสียงอะเหมือนมีใครพูดอะไรอยู่ใกล้ๆเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้มีรูปภาพครับท่านผู้ชมหน้าแก่ๆหน้าคล้ายๆกับ เออจริงด้วยคุณยายแกรนนี่โอ้ยอย่าบอกนะว่าเราหลงมาอยู่ที่ บ้านของคุณยายแกรนนี่อะและนี่รูปอ๋อนี่มันรูปสเลนน่าหวาย ไปรูปมันเปลี่ยนหน้าได้ด้วยอะโอ้ดูดิท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าโอ้ น่ากลัวจะมาเลยว้ายนั่นมันคือนั่นมันคือ ผีคุณยายแกรนนี่นี่นะว้ายหัวหัวสเลนดิน่าโอ้ my god ผีหลอกโอ้อ้าวไปไหนแล้ววะโอ้เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยแล้วหายไปได้ยังไงอะโอ้ เดี๋ยวก่อนนะเราอย่าพูดถึงผีเลยเราไปหาของต่อดีกว่าอ่าได้สมุดบันทึกมาอีกเล่มหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ นี่กุญแจอยู่ตรงนี้เอาล่ะและเราก็เดินไปต่อโอ้โห ห้องนี้มีอะไรไหมโอ้ ไม่มีอะไรเลยเหรอไหนตู้นี้ล่ะไม่มีโอเคเราไปหาที่อื่นต่อดีกว่าหุยตรงกำแพงนี่เราได้สมุดโน้ตมาอีกอันนึงแล้ว ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับโอ้ยพูดไปก็ไม่มีใครอยู่สินะ โอเค ในลิ้นชักนี้ไม่มี และในห้องนี้ล่ะ โอ้ยมีอะไรไหมอุ้ยนี่ตู้อะไรอ่ะโอ้ มีนี่ด้วย สมุดโน้ตได้มาอีกเล่มหนึ่งแล้วโอเคนี่งั้นเดี๋ยวเราก็ไปหาต่อกันเลยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้มีบันไดครับท่านผู้ชมโอ้ขึ้นไปโผล่ถึงไหนเนี่ยโอ้ยมีตั้งหลายประตูเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเจ้าหัวหัวคุณยายแกนี่โอ้ my god ใช่เปล่าใช่เปล่าว้ายหายไปไหนแล้ววะโอ้โอ้ หรือเราตาฝาด อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยไม่มี ไม่มีแฮะ แล้วห้องนี้มีหรือเปล่าโอ้อันนี้ก็ไม่มีโอ้นี่ห้องห้องน้ำนี่นะหรือหัวแกนี่จะอยู่ในโถส้วมโอ้ไม่มีโอ้ยหัวผีที่ไหนอยากที่เข้าไปอยู่ในโถส้วมล่ะโอ้ ตรงนี้ได้สมุดน้อยมาอีกหนึ่งเล่มแล้ว ตรงนี้มีอะไรเปล่าเปิดดิโอ้โอ้ my god เราได้กุญแจมาอีกดอกหนึ่งแล้วโอ้ยเรามีกุญแจทั้งหมดสี่ดอกด้วยกันแต่ทำไมเราไขประตูไม่ได้เลยอะเอาล่ะเดินลงบันไดอึดอักอึดอักอึดอักโอ้ยเราไปทางไหนต่อเนี่ยเหมือนจุ่นจะหลงทางเลยนั่นเนี่ย และห้องนี้ล่ะ โอเคและตู้นี้ล่ะโอ้ตู้นี้เปิดได้แล้วเอ๊ได้กุญแจดอกสีขาวมาด้วยแหละและดอกนี้ก็ไม่เหมือนอันอื่นที่เราเจอมาหรือว่าจะเป็นประตูทางออกเอ้าประตูเปิดไม่ได้หรือว่าจะเป็นกุญแจเปิดประตูห้องใต้ดินกันละนะเอาล่ะเปิดโอ้ แล้วเข้ามาอยู่ในห้องใต้ดินแล้วครับท่านผู้ชมว้าจุนเข้ามาได้แล้วโอเคทางใต้ดินนี่อาจจะมีทางออกก็ได้อุ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือนเจออะไรบางอย่างโอ้เราเจอชะแลงเอาไว้ทำอะไรอะเอาไว้สู้กับผีเหรอโอ้ เอาล่ะเปิดห้องนี้มีอะไรไหม โอ้ ไม่เห็นมีอะไรโอ้โอ้ตรงนี้มีหีบด้วยล่ะค บอ๋อในหีบมีอะไรหรือเปล่าไม่มีงั้นเราไปดูห้องอื่นต่อกันเลยดีกว่า เอ๊ะไม่มีใครอยู่เลยเหรอเนี่ยอ่าประตูห้องนี้ล่ะ อ๋อไม่ไม่ แล้วเราก็ไปต่อเฮ้ยเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมเห็นเห็นอะไรไหมครับอยู่ตรงนั้นอ่ะมันแอบอยู่โอ้ มันหายไปแล้วโอ้เหมือนหัวสเลลิน่าเลยโอ้มาจ้าเอเราโอ้ไม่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 ซ้ายขวาไม่ไม่เอาไปไหนหรือวะ เอาล่ะงั้นเราก็ไปต่อกันเลยดีกว่าเปิดประตูชวบ โอ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ย โอ้ห้องใต้ดินนี้ไม่มีคนว้า มีแต่หัวนี่มันหัวยายแกนนี่นี่นาโอ้อ้าวไปไหนแล้ววะโอ้เมื่อกี้ยังอยู่แบบหรือว่าไปแอบอยู่ในห้องเปิดชวบว้า เจออีกตัวหนึ่งแล้วโอ้ เรามาเล่นกันเถอะโอ้ยใครอยากจะเล่นกับผีกันเล่าไปเล่นที่อื่นไปนี่แน่นี่แน่อ๋อ มาทำร้ายเราทำไมเชี่ยวเชี่ยวว้าว้ามาอยู่ตรงนี้โอ้เอาไปไหนแล้ววะเอาอยู่ตรงนี้เรามาเล่นกันเถิดนะเรื่องอะไรล่ะไปแล้วไปเล่นกับผีตัวอื่นไปตอนนี้ไม่ว่าหาทางออกอยู่อ้าวแวบไปไหนแล้วโอ้รีบปิดประตูทันทีเลยโอ้ยเกือบไปแล้วแม่อยากจะมาเล่นกับจุนเห็นว่าจุนรอละเดโอ้ยเบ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 ดูดิในหีบนี้มีอะไรเปล่าอ้าวหีบว่างเปล่าซะงั้นโอ้ยทำไงดีอ่ะโอ้ย มีทางไปต่อไหมอ่ะไม่มีเลยอ่ะและนี่ใช้ได้หรือเปล่าเอาแฉลงงัดดิโอ้ไม่ได้อ่ะโอ้ยทำไงดีเราต้องออกทางประตูแต่ประตูบานนั้นอ่ะมีสเลนิน่าเฝ้าอยู่อ่ะท่านผู้ชมอะไรนะให้ฝาไปเลยเหรอโอ้ยจะดีเหรอเอาล่ะเป็นไงเป็นการสู้ตายละจนอึดโอ้โหมันสู้เว้ย โอ้ยใจร้ายจังเลยแค่อยากเล่นด้วยเฉยๆไปไปไปเล่นที่อื่นไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไงดี เข้ามาไม่ได้เดโอ้ เอาล่ะเปิดเอาวับไปทางนี้ ไปทางไหนก็วับตามมาโอ้ทำไงดีว้ายมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกาเวกโซเชเวตรงนี้มีประตูไหมมีประตูด้วยโอ้ยรอดรอดด้วยอ่ะใจร้ายที่สุดแค่อยากเล่นด้วยเท่านั้นและถามฉันหน่อยไหมว่าอยากเล่นด้วยหรือเปล่าโอ้ตรงนั้นมีหีบด้วยแหละ เอาล่ะเปิดชวบโอ้มีกระดาษครับผมกระดาษอะไรอ่ะอาจจะไขปริศนาบ้านหลังนี้ก็เป็นได้ เอาล่ะเฮ้ยไฟดับอ่ะเกิดอะไรขึ้น หวัดดี มาอยู่ด้วยกันไหม ว้ายอยู่กันเป็นครอบครัวเลยเฮ้ยโอ้ไม่
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ